ครับ
ทีนี้ระวังว่าง
วันนี้วัน อาทิตย์ที่ 21วันเข้าพรรษาของไทยครับผมมาวัดพาลูกพาหลานมาวัดครับไป วัดกันครับไปทำบุญ สวัสดีครับพี่กีสวัสดีครับ
ก็ คุณมันตการนะครับหนูเอาอุ่นรอดนะครับบริจาค
เก่งเก่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
หรือว่าไปเผยแผ่ศาสนาต่างๆ นะก็บำเพ็ญภาวนาในวัดนั้นๆจนกว่าจะออกพรรษา รับกฐินเสร็จก็ จาริกต่อ ส่วนญาติโยม ส่วนมากก็จะอะไรที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ งดเหล้าเข้าพรรษา นะถ้าใครทำได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าจะงดนะ การกระทำ สิ่งที่ไม่ดี นะที่เราพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเรางดสิ่งนั้น สักพรรษาหนึ่งนะ หรือทำได้ตลอดปีและตลอดไปก็เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นพระก็เหมือนกันแต่จะหยุดการจาริก ออกไปที่ต่างๆหรือว่าไปพักแรมที่อื่นไม่ได้ ฉะนั้นนะเมื่อท่านค้างแรมที่อื่นไม่ได้ท่านมีที่อยู่ที่อาศัยแล้ว ก็จะได้สร้างทำความเพียร ภาวนา นะศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ตามพระธรรมวินัยเพราะว่าเข้าพรรษาแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบ ฉะนั้นเมื่ออธิษฐานเข้าพรรษาแล้วตั้งแต่เย็นวันนี้ เมื่ออธิษฐานเข้าพรรษาแล้วข้าพเจ้า อธิษฐานจำพรรษาที่วัดหนองแขมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันออกพรรษา ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอิมัสมิงอาวาเส อิมังเทวาสังวสังอุเปมิ ข้าพเจ้าขออธิษฐานอยู่ในอาวาสนี้จำเป็นเวลา3 เดือน ทีนี้ถามว่าบางคนบางท่าน เกิดความสงสัยว่า ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทำไมเห็นพระบางรูปไปอยู่ที่อื่น ออกจากวัดตอนกลางค่ำกลางคืน ไปค้างคืนที่อื่นได้ ฉะนั้นอันนี้จะขออธิบายให้ฟังว่า เมื่ออธิษฐานเข้าพรรษาแล้วเราจะไปค้างแรมที่อื่น ไม่ได้ต้องให้รุ่งอรุณ สว่างอยู่ในวัดจึงจะสามารถนับพรรษาได้และมีอานิสงส์ ส่วนพระที่สามารถออกไปข้างนอกได้ ไปได้ไม่เกิน6 คืน ไปได้ไม่เกิน6 คืนคืนที่7นะก่อนที่จะรุ่งอรุณที่7ต้องกลับมาวัดก่อน ที่เราเห็นไปต่างประเทศไปไหนไปได้ไหมไปได้ แต่ก็มีเหตุที่จะต้องไปได้คือ4 ประการ ฉะนั้นเหตุที่พระภิกษุอธิษฐานเข้าพรรษาแล้ว จะสามารถไปค้างแรมที่อื่นวัดอื่นได้ มีเหตุ4 ประการดังนี้ 1 เพื่อนสหธรรมิกหรือว่าเพื่อนพระด้วยกันเนี่ย ยกธูปเทียนอาหารหวานคาว ข้าวอาบน้ำฝน มาถวายแด่พระสงฆ์หรือว่าพระเณรประจำพรรษา และยิ่งกว่านั้นได้เสียสละทรัพย์บริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟ ติดซองผ้าป่าประจำวันพระ ของวัดเราก็ขออนุโมทนาบุญความสุขความใจทุกท่าน ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลประทานพร ให้สาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ที่มาสั่งสมบุญตักตวงเอาบุญณเวลาวันนี้ ให้ทุกท่านประสบพบแต่ความสุขความเจ ริญเกิดอยู่ชาตินี้ก็ดีปัจจุบันนี้ก็ดีเกิดชาติหน้าก็ดีก็ขอให้ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนแล้วก็ไม่จนกว่าใคร ปรารถนาสิ่งใดจงไปโดยชอบธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทศนาวสานีแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาภาพก็จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ ช่วงนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับ คุณตะวันรัตน์คุณมีนะครับพร้อมครอบครัว บริจาค100 บาทและจะป้าน้ำประปาครอบครัวคุณสมใจไข่มุกนะครับ100 บาท และครอบครัวสวนที่ปาล์ม100 บาทครับ
ตายแต่ไหน ตายนี่บ่ นี่เลยลูกนะ
ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณอาจคุณมีสงนามดีนะครับร่วมบริจาคปัจจัย100 บาทครับ
นิจจาวะสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข
ตอนนี้ก็ พระคุณเจ้านำฉันภัตตาหารเช้าเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับพักไว้บรรจุให้ บรรพบุรุษของเราเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการถวายเทียนนะครับและถวายพระอานิสงส์ครับวันนี้วันเข้าพรรษา พี่น้องครับ ขอแรงทุกคนนะครับยกอาหารลงเลยฮะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆมาแต่ตัวนะครับเสียงไม่ต้องเอามานะครับไม่ต้องส่งเสียง
อ๋อ
ทั่วหมดอย่างน้อยก็2 นาทีนะครับหมดแล้ว ได้แล้วยกออกมาเลยครับแล้วคนหลังได้เข้าไปด้วย ไปเรียนศิลป์มาเรียนศิลป์ ของมาหารก็เอาแข่งกันเลยนะครับของมาหาร นะเดี๋ยวหมดแล้วเรียกดีๆเลยนะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ไหน นู่นครับครับเดี๋ยวไปเอา
อิมังพันเต
ไปไป
พุทธบูชายะ วัสสะคตัง
อืม อืม
ปะทีปัง วัตติกสาติกานิ ปังสุกุระจีวรานิ
อ่ะอ่ะ เนี่ยเนี่ย
สะปริวารานิ
เดี๋ยวไปซื้อ
สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
อืม
ภิกขุสังโฆ อิมัง วัสสะคตัง ปะทีปัง วัตติกสาติกานิ ปังสุกุระจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัญจา มาตาปิตุ อาทินันจา เปตานัง สัพเพสัญจา เทวตานัง ทีคารตังหิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ และผ้าอาบน้ำฝน ผ้าบังสกุลจีวร เพื่อเป็นพุทธบูชา แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าบังสกุลจีวร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดา ญาติสาโลหิต มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว ยังปรโลกด้วยกับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ก่อนที่ทุกท่านจะลุกนะครับก็ขอกราบนิมนต์พระครูครับได้ทรงพิจารณาพระมหาการนี้กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขอทางขอทาง
โป่งเหรอ อันเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็
ไหนเอาไหนลูก
ทำบุญวันนี้วันสุดท้ายนะ
ดึงลงมาไหนดิอันไหนไหนน้องเอาไหน
และวันพระหน้าก็ทำบุญที่
เอาตัวไหนดี
เอาตัวนี้ครับโดเรมอน
นี่อีกนะตลอดพรรษา
โดเรมอนเนี่ยนะ
จนถึงทอดกฐินนะโยม
ครับลองดู ให้เขาลองให้เขาหยิบดิ
นะก็ใครที่จะมาทำบุญก็ทำทุกวันพระนะ ก็ทำทุกวันพระนะเพื่อ ประโยชน์นะตัวผู้ทำเองนะ
อ่ะ ทำเป็น
ฉะนั้นเรา ได้ร่วมกันสร้างศาลาแล้วก็ มาใช้ศาลาให้เป็นประโยชน์ในการบำเพ็ญกุศล
ได้แล้ว
เดี๋ยวเห็นภาพแล้วก็ช่างภาพที่วาดภาพเสียชีวิตแล้วนะ ช่างออดมรณภาพตายไปแล้ว
เห็นไหม โป่งสวรรค์ของลาลิก้า
นะช่างออด ตอนนี้ก็เรียบร้อยก็ตั้งใจกรวดน้ำที่สัพพนาผล ให้บรร